สวัสดีครับ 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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมโอ้เห็นไหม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  เห็นไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค นะครับ วันแรกฉุกละหุกหน่อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้อาจารย์รู้วิธีแล้ว นะครับ วิธีที่จะ ทำให้มันเสถียร นะครับ เดี๋ยวตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปเนี่ย เราอาจจะไม่ใช้วิธีการไลฟ์สด แต่อาจจะมีการใช้คลิป แล้วก็ส่งเข้าไปในห้อง YouTube ตอนนี้อาจารย์มี YouTube วันนี้อาจารย์เริ่มลงไปเยอะแล้วนะงั้นพวกเราเนี่ยสามารถไปเรียนรู้ในเรื่อง Basics ในงาน HRM ได้จากช่อง YouTube พิมพ์คำว่า อาจารย์ออมทรัพย์ HR School นะครับ อาจารย์ออมทรัพย์ HR School นะครับ อาจารย์ปรับกล้องวิดีโอไปด้วยนะ ไม่รู้ว่ามัน work ขนาดไหนทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน ทำสองอย่างแล้วก็ทำคนเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยวตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปหรือวันมะรืนนี้เนี่ย นะเดี๋ยวอาจารย์จะใช้วิธีการ ถ่ายคลิป พวกเราก็ไม่ต้องรอยัน2 ทุ่มนะจะปล่อยตอนไหนก็ได้นะครับ อาจจะมีการปล่อยคลิปไปแล้ว แล้วเรามา คุยกันอะเรามาคุยกันอะ สำหรับคลิปเรื่องเรียนเนี่ยอาจจะทำกองตอนกลางวัน แล้วก็ปล่อยไป ดูผ่านช่อง YouTube แล้วเดี๋ยวจะ คัดลอกลิงก์อ่ะให้มาใส่อยู่ในช่องของเรา พวกเราก็ดูในช่วงเวลาไหนก็ได้ นะแล้วก็ กลางคืนเนี่ยเราก็มาคุยกัน ทุกคนก็ communicate กันได้ สวัสดีครับ เป็นไงชัดไหม ชัดไหมเอ่ยชัดไหมเอ่ยชัดไหมนะเสียงได้ไหม เออเสียงได้ไหม ภาพได้ไหม มันไลฟ์สดค่อนข้างมีปัญหา นะ ภาพออกมาไม่ค่อยดี ดูย้อนหลัง ลำบาก แล้วก็เลยเปลี่ยนไปเป็น ใช้วิธีอัดคลิปแล้วโหลดเข้า YouTube แล้วก็ Copy มาใส่ ในเพจของเรา แล้วมันจะชัดเจน ตอนนี้อาจารย์เริ่มทำแล้วก็ทำเป็นแล้ว อ่ะคราวนี้ มาดูเรื่องของเรานะ ทำไมจะต้องมี HROD ทำไมต้องสอนกันทำไมต้องรีบตั้งแต่วันนี้ทำไมจะต้องให้จบภายใน เดือนภายในสงกรานต์วันที่ 15 14 15 เมษายน เพราะว่า อย่างที่บอกว่า มันเร่งด่วน เราอยากจะสร้าง HR ที่เป็น HR proactive เป็น HR เชิงรุกเนี่ยนะครับ ต่อให้ ไอ้โควิดมาเราก็ไม่หวั่นเพราะอะไรถึงไม่หวั่นเพราะว่า นายจ้างอ่ะเขาต้องการ HR ที่จะไปช่วยเขาออกแบบ ในงาน HROD เนี่ยมันเป็นงานเขาเรียกอะไรมันเป็นงานออกแบบ ออกแบบอะไร ออกแบบองค์กรไง ออกแบบบ้าน ออกแบบทุกอย่างที่เกี่ยวกับทรัพยากรบุคคลทั้งหมด นะในงาน HROD เนี่ยตอนนี้ถ้าพูดกันตรงๆเลยนะมันเหมือนกับเป็นงาน audit งาน audit คืออะไร งาน audit คือ มาตรวจโน่นตรวจนี่ตรวจนั่นงาน HROD นี่ มันแย่งงาน HR แย่งงาน HRD ไปเลยนะ แต่ HRM ไม่ได้แย่ง ดังนั้นเนี่ยอาจารย์เลยอยากจะสอนเรื่อง HROD เพื่อให้จบในขณะที่มันเกิดวิกฤตโควิด -19 เนี่ยโควิด -19 นี่น่าจะเกิดไปจนถึงดูณขณะนี้นะดูทรงแล้ววันละเริ่มเป็นหลักร้อยแล้วเนี่ย พฤษภาก็ไม่น่าจะเอาอยู่ นะ ก็ไม่รู้ว่าคนมันจะเยอะโรงพยาบาลต้องใช้เยอะโรงแรมต้องเป็นโรงพยาบาล หรือว่าองค์กรไหนจะต้องได้รับพิษภัยของโควิด กัก14 วัน นะตอนนี้เราต้องคิดว่าถ้าเกิดคนของเราเป็นเนี่ย อาจารย์เชื่อว่าเดือนเมษามันจะมีข่าวคนในองค์คนในบริษัทเป็นละ แล้วพอคนในบริษัทเป็นเนี่ย พวกเราต้องออกแบบยังไงใครบ้างที่สัมผัสโดยตรงใครที่สัมผัสโดยอ้อม ใครจะต้อง ไปกักตัว ใครต้องมาทำงาน นะมันยังอีกเยอะมันยังอีกเยอะตอนนี้เราก็ได้แค่อะไร <coughs> เราก็ได้แค่ป้องกัน นะหรือจะมีคนของเราใครก็ไม่รู้อะนะ รับไปแล้วหรือเปล่าหรือหลังจาก14วันแล้วกลับมาเนี่ย จะเอาโควิดมาฝากเพื่อนๆที่ออฟฟิศหรือเปล่าโอ้โหมันยากที่จะจินตนาการดังนั้นหน้าที่ของเรา HR คือเราก็ต้องรักษาเสถียรภาพร่างกายของเรารักษาสุขภาพร่างกายของเราแล้วก็รีบเรียนรู้ไปว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องดีไซน์ยังไง ดังนั้นเนี่ยในกระบวนการ ออกแบบองค์กรเนี่ยมันไม่ใช่แค่ออกแบบองค์กรที่จริงแล้วไม่ควรจะเรียกว่าออกแบบองค์กรนะ มันควรจะเรียกว่า ก็เรียกว่าองค์แบบออกแบบทรัพยากรมนุษย์ ก็ได้ นะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติแผนกบุคคลเนี่ยเราเกิดมีใครสักคนเป็นโควิด -19 แล้วมันต้องทำงานร่วมกันน่ะ แล้วไม่มีคนอยู่อ่ะแล้วให้ทำยังไงมันเป็นคำถามที่อยากจะถามพวกเราว่าสมมติคุณถามผมอาจารย์ถาม ภาคิน นะถามภาคิน นะถามว่า อยู่ดีๆแล้ว HR มีคนเป็นโควิด -19 มันทำงานด้วยกันมันแน่นะแผนกบุคคลมันจะต้องถูกอะไร แผนกบุคคลจะต้องถูกกักตัว14วันแล้วใครจะทำงาน ใครจะทำเงินเดือน ใครจะต้อง work at home อันนี้คือหน้าที่ของคนตรงนี้เลยนะ นี่คือจุดเริ่มต้นเลยอ่ะสมมติแผนกบัญชีต้องหยุดทั้งแผนกใครจะรับเช็ควางบิล เอาง่ายๆเลย แผนกจัดซื้อหรือแม้แต่โรงงานน่ะมันจะต้องหยุดส่วนงานไหนแล้วหยุดส่วนงานใดส่วนงานหนึ่งแล้ว product มันจะ production ได้ไหมแล้วมันจะมี output ออกมาไหม เพราะตอนนี้มันเหมือนกับคนในธุรกิจคนในอุตสาหกรรม มันยังไม่มีใคร เขาเรียกกัน มันยัง ไม่สูงกว่า 37.5 องศาเซลเซียสใช่ไหม แล้วถ้าเกิดมันเกิดมีขึ้นมาแล้วทำไง ไอ้นี่คือจุดเริ่มต้นเลยว่าทำไมต้องรีบเรียนทำไมจะต้อง มาเรียนเรื่องดีไซน์ ดังนั้นการเรียนให้จบภายในเดือนเมษายนเนี่ย มันมี เรื่องราวมากมายที่เราต้องออกแบบดังนั้นเรื่องที่เราต้องออกแบบอันที่หนึ่งก็คือเรื่องสิ่งที่เราต้องมีต่อไปเนี่ย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยมี organize ทุกคนเอา organize ของบริษัทตัวเองหรือตอนนี้ใครเนี่ย leave without pay มาแล้วเนี่ยลอง sketch organize ของหน่วยงานเราดูซิว่าของบริษัทเราดูซิว่าเรามีการไหลเวียนของงานยังไง นะการไหลเวียนของงานยังไงก็เหมือน organize ที่เราเห็นเนี่ยเป็นทอเป็นแฟต เอาอยู่ มาเป็นคู่มือในการเรียนด้วย ดังนั้นเนี่ยหลักสูตร บางทีเดี๋ยว ขอเวลาอาจารย์ดีไซน์หนังสือที่หนึ่งหนังสือเนี่ยอาจจะเป็นหนังสือที่ใช้กันอยู่ เล่มเนี้ยก็ใช้ได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะโยกย้ายอะไรมาก่อนมาหลัง นะเพราะว่ามันจะต้องเรียนทุกคนจะต้องเอา organize ของตัวเองมาไม่มี organize ของใคร แล้วถ้าหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยมันเกิดการสลับสับเปลี่ยนงานเนี่ยเราจะต้องออกแบบยังไงเราจะเรียนกันแบบนี้ไป นะเราจะต้องดูการไหลเวียนของงานแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะให้พวกเรานะเข้าใจเรื่อง basics ก่อน เดี๋ยววันตั้งแต่วัน พรุ่งนี้ แล้วมาลืนเนี่ยเดี๋ยวจะ2วันเนี่ยเดี๋ยวพยายามจะอัด basics นะหรือพวกเราอาจจะไปดูคลิปในช่องอื่นซึ่งเดี๋ยวเราค่อยๆบริหารจัดการผ่านกลุ่มไลน์ นะ ผ่านกลุ่มไลน์คงจะไม่รอกันถึงเวลานี้หรอกเดี๋ยวอาจารย์ก็ไม่ได้มีงานเยอะวันธรรมดาเดี๋ยวอาจจะ ถ่ายคลิปตอนเช้าสายบ่ายแล้วก็ลงไปใน YouTube แล้วก็ แคปลิงก์มาใส่ในเพจเราเราก็อ่านได้เลยเราก็ดูได้เลย นะแล้วตอนช่วงเนี่ยช่วงเย็นๆเนี่ยค่ำๆเราก็ใช้เวลาไม่นานที่เราจะมารีวิวกันหรือรีวิวผ่านทางกลุ่มไลน์ของเรา นะครับดังนั้นเรื่องแรกเนี่ยที่อาจารย์จะสอนพวกเราก็คือเรื่องพื้นฐาน HRM กับ HRD จะสอนแบบเร็วๆนะ เชื่อว่าพวกเราคงมีพื้นอยู่หรือใครไม่มีพื้นยังไงก็ต้องบอกอาจารย์นี่อาจารย์ปฏิเสธ พวกเราหนึ่งคนที่เขาไม่มีพื้นเลยแต่เขาอยากจะมาเรียนหลักสูตรเนี้ยอาจารย์บอก HROD ที่เรียนไม่ได้ ถ้าไม่มีพื้นมาเลยถ้าจินตนาการหลับตานึกภาพไม่ออกเรียนไม่ได้ นะดังนั้นก็ปฏิเสธไปหลายคนแล้วดังนั้นพวกเราเองเนี่ยเชื่อว่ามีพื้นฐานอยู่แล้วนั้นมันจะเร็วนั้นขอเวลาสัก2วันไอ้คำว่า2วันเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ตอนเดียวนะอาจารย์อาจจะมีคลิปตอน1ตอน2ตอน3ส่งเข้าไป ตอน1ตอน2ตอน3ส่งเข้าไปแต่พวกเราก็อาจจะใช้เวลาในการดู นะในการดูนิดนึงนะในการดูนิดนึงแต่จะไม่รีบนะจะไม่รีบเดี๋ยวลองดูก่อนว่า HRM กับ HRD เนี่ยมันจะจบได้ภายในกี่วัน พอจบปุ๊บเราจะขึ้นเรื่อง HROD ก็คือ Design ดังนั้นเราก็ต้องรู้ก่อนว่างาน HRM คือ ในฟังก์ชันบริษัท ใน organization เดิมบริษัทเขามีการไหลมันมี job ทั้งหมดกี่ job มันมีตำแหน่งเท่ากับกี่ตำแหน่งเหมือนท่าแปลงร่างอ่ะเหมือนท่าแปลงร่างอ่ะ นะเหมือนท่าแปลงร่างอ่ะ นะเหมือนท่าแปลงร่างอ่ะท่านี้คือตำแหน่งงาน ท่านี้คือตำแหน่งงานท่านี้คือตำแหน่งงาน ท่านี้คืออะไรมือเนี้ยที่อาจารย์มือเนี้ยคือ organize มือเนี้ยคือตำแหน่ง มือนี้คือตำแหน่งใช่ไหม organize มีแผนก purchase แผนก production planning บริษัทบัญชีฝ่ายบุคคลแผนกขาย แผนก store แต่ในขณะเดียวกันตำแหน่งคืออะไรพนักงานรายวันพนักงานรายเดือนพนักงานประจำสำนักงานปริญญาตรีพนักงานอาวุโส หัวหน้าผู้ช่วยผู้จัดการผู้จัดการขึ้นไป นะแล้วในแต่ละงานมันเกิดการไหลเวียนยังไงมันเกิดการไหลเวียนยังไงมันไหลมากไป ในสภาวะปกติมันก็โอเคแต่ในสภาวะวิกฤตแบบนี้มันควรจะไหลไปเยอะไหม งานที่ไหนมัน expire งานที่ไหนมันกำลัง work มันกำลังฟังก์ชันงานไหนมัน dysfunction กับงานอื่นเราก็มานั่งดู ดังนั้นจุดเริ่มต้นก็คือ อาจารย์อยากจะให้พวกเราเรียนพื้นฐาน HRM รับคนเข้าเอาคนออกคิดบัตรตอกออกใบเตือน 2 อาจารย์ต้องการให้เรียนเรื่อง ID เรื่อง HRD เจาะเรื่อง IDP เจาะเรื่อง Succession Planning เจาะเรื่อง Talent Management เพราะพวกนี้มันจะเป็นเสบียง ให้เราเนี่ยเอาไปเป็นสมอง เอาไปเป็น knowledge ในการที่จะ design organize งาน organization design มันเริ่มตั้งแต่วาง การจัดวางโครงเลย แม้แต่ใน HR เนี่ย ทุกวันเนี่ย มันจะต้องมีหน่วยงานอะไรที่มันเพิ่มเติม งานอะไรบ้างที่มันจะต้องยุบงานอะไรที่มันต้องมาทำไมเอาผสม combine กัน ในช่วงนี้ เหมือนณขณะนี้พนักงานแทบจะไม่ได้ทำงานตาม JD ทุกคนจะต้องมาแต่เช้ามาเช็คอุณหภูมิพนักงาน เอาไปทำรายงานหมดไปเกือบวันแล้วเกือบครึ่งวันแล้วพอจะเข้าไปสู่ในระบบการทำงานแบบเดิมซึ่ง ไอ้ระบบการทำงานแบบเดิมเนี่ยมันก็ต้อง support งานใหม่ๆไงดังนั้นการไหลเวียนของงานบางอย่างต้องถูกตัดไปเฉพาะใน HR ใช่ไหมเดี๋ยวนี้รับคนใหม่มาไม่ได้แล้ว เมื่อรับคนใหม่มาไม่ได้แล้ว มันจะต้องไม่มีตำแหน่งงานใหม่ คนจะต้อง freeze แช่แข็ง แต่ในขณะที่ถ้าเกิดงานมันยังเป็นแบบเดิมอ่ะมันก็ต้องลดตำแหน่งงานลงก่อน ก่อนที่จะลดคนต้องลดงานก่อนถูกต้องไหม หลายคนอาจจะต้องถูกนายเรียกเข้าไปจัดทำแผนลดคนให้หน่อยสิ แล้วเราจะไปชี้หัวใครอ่ะมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่ลดงาน งานอะไรที่มัน เลื้อยยาว มันเป็นฟันปลา นะเราก็ต้องบีบให้มันสลิม แล้วมันจะเหลือ นะงานใคร คนนั้นก็รับผิดชอบหรืองานเอาออกคนยังอยู่ แล้วเปลี่ยนไปหลายงานอื่นนี่แหละ อันนี้คือการออกแบบ นั้นเราควรจะออกแบบยังไง นะโอ้มันเยอะมากออกแบบเรื่องของไปออกแบบในงาน recruit เนี่ยมันออกแบบยังไง ให้มันเหมาะเจาะกับเรื่องของการไม่รับคน หรือแม้แต่ในสภาวะปกติ คุณก็ต้องช่วย recruit ออกแบบที่จะหา tooling ใหม่ๆ ที่จะได้คนเก่งคนดีอ่ะใช่ไหม เราไอหน่วยงาน HROD นั่นแหละต้องมาทำไมต้องมาเป็นคนดีไซน์ หรือในขณะที่ คุณจะต้อง รับคนแต่ภายใน คุณจะต้องหาใครเป็น talent แล้วไอ้ talent เนี่ยคุณจะออกแบบยังไง เห็นไหมมันเหมือนกับ ชิงงาน HRD ไปเลยนั้น HRD ถ้าไม่เรียนนะตายเลยนะ ใช่ว่าจะอยู่รอดนะ บางคนเนี่ยกระเถิบจาก HRM ไปเป็น HRD ใช่ไหมโควิดเข้าปุ๊บ คุณจะต้องกระโดด เพราะงาน HRD หลังโควิดไม่มี มันไม่มีห้องอบรมอ่ะ คุณต้องดีไซน์ห้องอบรม เอาอะไรแทนห้องอบรม คุณก็ต้องใช้ระบบออนไลน์หรือระบบ mobile ใช่ปะโหนี่แหละคืองานของ HROD งาน HR Organization Design คราวนี้กลับไปดูเรื่องอะไร เรื่องของ อย่างแน่นอนเลยเรื่อง Recruit เนี่ยมันต้องดีไซน์เพื่อใช้คนข้างใน Succession Planning หรือจะเป็นคนข้างนอก คนข้างนอก แต่คนข้างนอกเนี่ย budget มันไม่ไหวแล้ว บริษัทที่ขายของไม่ได้อยู่ จะรับคนใหม่ที่มีเงินเดือนมากกว่าปกติ 30%เป็นไปไม่ได้ อ่ะคราวนี้มาดู ไอ้เรื่องของ benefit and welfare โอ้โห เห็นแล้วจบเลย นะ benefit and welfare คือเงินเดือนอาจจะไม่ต้องขึ้นเยอะพนักงานเข้าใจ โบนัสปลายปีนี้ไม่มีใครหวังแล้วล่ะ ไอการจะเพิ่มค่ารักษาพยาบาล ไปเที่ยว มันคงทำใจได้นะว่ามันเกิดปัญหาแบบนี้ มันยิ่งกว่าน้ำท่วมพันเท่าอ่ะ นะแต่ในขณะเดียวกันบริษัทเองก็ไม่สามารถที่จะทิ้งพนักงานได้ยิ่งทิ้งยิ่งทิ้งยิ่งซ้ำไง ดังนั้นเนี่ยจะมีสวัสดิการใหม่ๆอาหารกลางวันฟรีและฟรีอย่างดีด้วยนะ ต้องไม่มีอะไร ต้องดูแลเรื่อง healthy อ่ะตอนนี้มันสวัสดิการมันออกในลักษณะที่เป็น healthy ผู้คนต้องออกกำลังกาย นะ ไอ้คำว่า talent management มันต้องเอาเรื่องสุขภาพเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยละ พนักงานดาวรุ่ง นะการป้องกันมันจะมามากกว่าการแก้ไข อาจจะต้อง เขาเรียกอะไร ฟีค่ารักษาพยาบาลไม่เพิ่มแต่เอาตรงนี้ไปเป็นเรื่องของการป้องกัน เพื่อให้พนักงานเนี่ย ไม่ป่วยไม่เป็นไข้ เห็นไหม อาหารกินดีน้ำดื่มกินดี นะดูแลเรื่องบรรยากาศในการทำงานไม่ให้มันหนาวไปร้อนไปอยู่ติดกันมากเกินไปจะต้อง work at home work at อะไรก็ว่าไป อันนี้มันเป็นงานของ HROD ที่มันจะต้องคุยกันตอนนี้เลย ถ้าไม่มี HROD มันจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วถ้าเกิด HR ยิ่งจะเอา HRM มาบีบมาเค้นให้ทำงาน HROD จบเลย พังทั้งคู่พังทั้ง HRM แล้วก็พังทั้งบริษัทดังนั้นหลักสูตรเนี่ยมันจะต้องถูกบรรจุมันก็ต้องถูกฉีด ถูกฉีดยา นะเร่งผลเร่งดอกต้อง GMO กันเลยเพื่อให้มันขยายพันธุ์ให้มันเร็วๆขึ้น อาจารย์ก็เลยเปิดตรงนี้ขึ้นมาอ่ะคราวนี้ พอเราเห็นภาพว่าทุกอย่างมันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา คราวนี้เมื่อเราถ้าเราจะเริ่มต้นเมื่อ HRM เสร็จแล้วเมื่อ HRD เสร็จแล้วต่อไปก็ต้องเริ่มตั้งแต่เรื่อง organize เรื่องตั้งแต่เรื่อง JD ก็ต้องเริ่มเดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องฝึกพวกเราให้ทำ JD ให้เข้าใจเรื่อง JD เพราะ JD มันเป็นที่มาของงาน งานเป็นที่มาของคนใช่ไหมนั้นรู้จัก JD วิเคราะห์งาน เราจะต้องเรียนกันถึงขั้น Job Analysis ว่าตำแหน่งงานเดี๋ยวมันควรจะมีไหมหรือเราจะจุกกันแค่นี้2 JD มันจะไปสะท้อนเรื่องของการจ้างงานเรื่องการประเมินค่างาน พูดง่ายๆว่า เราไม่ได้เรียนแต่เฉพาะในของ HR แต่เราเรียนทั้ง Organize วงกว้าง ใครที่อยู่ Organize เป็นหมื่นเป็นพันก็เหนื่อยหน่อย นะแต่ถ้าใครมีเป็นหลักร้อย ต่ำกว่า500อยู่ในระดับ200 ถึง 300ก็ค่อยค่อยค่อยสบายหน่อย นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเรียนกันดังนั้น อาจารย์คิดว่า15วัน อาจจะไม่พอ มันอาจจะให้บางคนไปก่อนคนที่ยังช้าอยู่ก็ค่อยๆไป เพราะอาจารย์จะใช้วิธีการเรียนแล้วให้การบ้านไปทำ ดังนั้นถ้าไม่ส่งการบ้านนี่ก็จบก็เสียเงินฟรีนะ ไป certificate ก็ไม่ได้ทำการบ้านแต่ต้องพยายามเข็นกันให้ส่งการบ้านส่งการบ้านเสร็จให้สอบนั้นข้อสอบแบบ จนถึงวันสุดท้ายมันจะมี100ข้อ แต่อาจารย์บอกเลยนะว่าเรียนออนไลน์เนี่ยมันเป็นการเรียนเหมือนกับเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะ เดี๋ยวถ้าทุกอย่างมันเกิด สบายๆแล้ว สถิติคนติดน้อยลงแบบจีเนี่ยเริ่มหายแล้วเริ่มไม่มีแล้วเริ่มควบคุมได้ ควบคุมได้ควบคุมได้ควบคุมได้เราจะต้องนัดกันออกมา เราจะต้องนัดกันซึ่งอาจารย์จะไม่คิดเงินหรอกก็นัดกันมาเพื่อเหมือนกับ มาเจอหน้าแล้วก็มา reconfirm มา save กันใหม่ว่า เฮ้ยที่เรียนเข้าใจนะ เพื่อที่จะให้มันจบแล้วก็ให้ใบ cert แล้วพวกเราก็ไปคุยกับเจ้านายว่า เราสามารถช่วยเขา มีเชื้อแล้วว่าคือมันไม่จำเป็นจะต้องเก่งก็ต้องมีประสบการณ์แต่เราสามารถที่จะรู้ว่าเราจะดีไซน์ยังไงให้เจ้านายเขาเลือกเขาอาจจะไม่เลือกแต่เราก็เริ่มเขาเรียกอะไร เริ่มสลับสับเปลี่ยนนะยุบเพิ่มควบรวมให้เหตุผลเขาได้ มันดีกว่า เราเข้าไปรับออเดอร์ แล้วเจ้านายเขาบอกแล้วจะมีเราไปทำไมเพราะในเมื่อเขาคิดเองหมดเลยดังนั้น เราจะต้อง two way กับเจ้านายนายก็ให้มุมมองในอนาคตเราก็ทำให้มันเป็นปัจจุบันแล้วก็เราไปดีไซน์เอาให้นายเลือก นะแต่เราไปเรียนมาไงเราก็จะมีองค์ความรู้จะมีทรัพยากรที่อาจารย์ให้ไป เราก็จะกลายเป็น HRBP ก็คือขาดเราไม่ได้ ยังไงก็ต้องคุยกับเรายังไงเขาก็ต้องการคนที่เอาสิ่งที่เขาคิดมาสานต่อหรือบางทีเขาก็อยากจะฟังเรานั่นนี่เป็นงาน HROD เห็นไหมที่อาจารย์พูดมาว่าสถานการณ์แบบนี้นายต้องการ HROD นายบอกต้องการให้เราทำไมให้เราคุยให้เขาฟัง ไม่ใช่เราไปรับฟังคำสั่งเดินเข้าไปหานายถือสมุดโน้ตจดรอนายจด ในทางกลับกันเราต้องเข้าไปพูดแล้วก็นายจดสิ่งที่เราใช่ไหม นายจดในสิ่งที่เราพูด นี่คือสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย ก็อยาก จะบอกกับพวกเราว่านะครับสิ่งที่เราจะต้องเรียน อาจารย์ จะสอบพวกเราภายในสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือสอบเรื่อง HRM กับ HRD อาจารย์เองก็ต้องเร่งออกข้อสอบเพื่อที่จะเอามาวัดผลก่อนว่า สัก20ข้อแรก หรือ30ข้อแรกเนี่ยงาน HRM งาน HRD เนี่ยพวกเราผ่านนะเพื่อที่จะเอาไปเป็นทรัพยากรในการลุยเรื่องงาน HROD เพราะงาน HROD เนี่ยมันจะต้อง อาจจะต้องสอบเรื่องของ การไหลเวียนงานของแผนกจัดซื้อแผนก Import Export ตามที่เราทำงานอยู่ นะตามที่เราทำงานอยู่ใครอยู่อย่างตุนเนี่ยอยู่บริการร้านอาหารก็ต้องเอา organize ของร้านอาหาร นะใครอยู่ manufacturing ใครอยู่ trading ใครอยู่ซื้อมาขายไป นะอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องคุยกันทีละคนละคนซึ่ง มันก็จะรับมากไม่ได้หรอกเดี๋ยวกะว่าพรุ่งนี้ถ้าไม่เคลื่อนไหวเนี่ย10 กว่าคนเนี่ยก็น่าจะพอก่อนสำหรับล็อตแรก มันจะได้ไปกันไงไม่งั้นมันจะทำไมมันก็ไปข้างหน้าข้างหลังก็ต้องมานั่งฟังกันใหม่แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดมันยังบางทีมันมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนะแต่เราก็มีคลิปให้ดูย้อนหลังนั้นวันนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นวันปฐมนิเทศ เป็นวันที่อาจารย์ ทดสอบระบบ และพวกเราก็เริ่ม เรียนรู้แต่วันนี้เนี่ย จะเป็นไม่ใช่ต่อไปมันจะไม่ใช่แบบนี้นะจะไม่ให้ดึกแบบนี้ละเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ตอนนี้อาจารย์เพิ่งเสถียรกับ YouTube พวกเราก็ไปเปิดช่อง YouTube หรือไม่ต้อง YouTube ก็ได้แต่อาจารย์จะอัด ช่อง YouTube เนี่ยเอามาแปะไว้ที่เพจเรา ซึ่งก็จะชัดเจนมันจะง่ายอาจารย์อาจจะต้องทำในช่วงเช้าเช้าว่างแต่บ่ายๆยิ่งกลางคืนเนี่ยโหมีทั้ง3ตอนนี้อาจารย์มี3เพจอะ ที่อาจารย์จะต้องสื่อสารแบบนี้คืออาจารย์เนี่ยตอนนี้เหมือนกับเป็นคนที่ออนไลน์เกือบจะ 100% แล้วจากเดิมที่ไม่เป็นอะไรเลย นะครับอ่ะโอเคนะดังนั้น วันนี้เราทดลองกันวันนี้เราเจอแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งพวกเราผ่านทางช่องเนี้ยว่า มันจะเราจะเริ่มต้นยังไงวันนี้ถือเป็นวันปฐมนิเทศ นะอาจารย์อธิบายให้พวกเราเห็นภาพว่าจะต้องเรียนอะไร แต่ยังไงก็แล้วแต่ในสัปดาห์เนี่ยต้องมีสอบแล้วจะต้องเริ่มแล้วอย่างน้อยสุดจะต้องเริ่ม HRM กับ HRD แต่อาจารย์จะใช้เป็นแนวสรุปนะแต่พวกเราก็ไม่ต้องกังวลหรอก ไอ้เรื่องสอบเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วเพราะมันมีหนังสือมันมีเรื่องราวในเพจหลายๆเพจพวกเราเข้าได้ นะครับโอเคนะงั้นวันนี้เนี่ยตอนนี้ก็ได้เวลาก็โอ้โหเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เกือบจะ3 ทุ่มแล้วดึกเกินไปแล้ว นะดังนั้นเดี๋ยวจะให้พวกเราเนี่ย พักผ่อนนะจะให้พวกเราพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเริ่มเรียนกันใหม่นะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะขอเข้าไปดูในระบบแล้วเดี๋ยวจะพยายามแปะเขาเรียกอะไรแปะ YouTube เอามาให้ดูให้พวกเราเปรียบเทียบกันว่า ระหว่างดูไลฟ์สดกับดู YouTube เนี่ย YouTube ดีกว่าแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะใส่เข้าไปในระยะเวลาต่างๆให้เรามีโอกาสดู ไม่ต้องซีเรียสจะดูไม่ดูไม่ใช่สาระ เอาอันที่เราสะดวกเพียงแต่ว่า เมื่อมีอะไร เมื่อมีอะไรเมื่อมีอะไรเมื่อมีการสอบอะเมื่อมีการสอบอะนะเมื่อมีการสอบพวกเราต้องทำข้อสอบให้ได้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเอาคะแนนสอบให้ดูแต่ละคนของแต่ละคน เนาะโอเควันนี้อาจารย์ขอโทษที่เริ่มช้านะแต่ก็ต้องการที่ทำระบบให้มันเสถียร นะครับขอโทษเดี๋ยว ครั้งต่อไปเนี่ย เราจะเอาคลิปใส่ เราอาจจะเจอกันตอนสักทุ่มหนึ่งหรือทุ่มครึ่งไม่ต้องคุยกันเยอะคุยกันในไลน์กลุ่มคุยกันในไลน์กลุ่มเรามีไลน์กลุ่มแล้วใช่ปะล่ะ แล้วเราจะได้สื่อสารกันได้เพราะอาจารย์คิดว่าก็อาจจะเป็นแค่นี้อาจจะไม่เอาเยอะกว่านี้ละเพื่อจะได้ง่ายต่อการสื่อสารกับ traffic ในกลุ่มไลน์ นะครับเข้าใจภาพตรงนี้นะ เรียนกันเรื่อยๆเรียนกันยาวๆ15 วัน นะ15 วันจะวันละกี่ชั่วโมงไม่ต้องสนใจวันละกี่รอบไม่ต้องสนใจ นะทำการบ้านกี่เรื่องกี่เรื่องกี่เรื่องส่งการบ้านมาให้ครบแต่สุดท้าย ก็สอบได้คะแนนเกิน 60% ก็ผ่าน นะก็ผ่านโอเคนะครับ โอเคโอเค ใครมีอะไรสงสัยเรามีกลุ่มไลน์แล้วนะให้ไลน์ให้เข้ามาในไลน์กลุ่ม ให้เข้ามาในไลน์กลุ่มใครมีคำถามอะไรก็ให้อยู่ในไลน์กลุ่มแล้วเราจะเริ่มอาจารย์ถ้าอาจารย์มีคลิปอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเราอาจารย์ก็จะ copy ใส่เพจของเราเพจของเรานี่จะไม่มีคนแปลกหน้านอกจากคนที่เรียนหลักสูตรนี้คนที่จ่ายตังค์เท่านั้นงั้นจะไม่เยอะก็จะประมาณนี้แหละนะครับอ่ะโอเคอาจารย์ขออนุญาตปิดตรงนี้เพราะมันดึกแล้วพวกเราจะต้องอ่านต้องนอนพรุ่งนี้ต้องไปทำงานปฏิบัติภารกิจเอาว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นแล้วนะ ใครที่งงๆเอ๊ะอาจารย์ออมสอนยังไงบางคนที่เข้ามาครั้งแรกไม่รู้จักอาจารย์ออมเอ๊ะอาจารย์ออมจะสอนจริงเปล่าว่าโอนตังมาแล้ว หากทำให้เห็นเลยว่ามันเริ่มวันนี้จริงๆแล้ววันนี้มันวันแรกขลุกขลักหน่อยแต่เดี๋ยววันพรุ่งนี้มะรืนนี้มันจะไม่ขลุกขลักละ นะสัปดาห์หนึ่งอ่ะ15 วันนี้คือ3 สัปดาห์ อาจารย์ให้มัน3 สัปดาห์เลย อาจารย์ตั้งเป้าไว้ว่าของพวกเราเนี่ยทุกอย่างมันจะต้อง 80% เกือบถึงปลายทางในช่วงสงกรานต์วันนั้นจะไม่รีบ นะเรามีเวลานะครับเรามีเวลารีบไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับโอเควันนี้อาจารย์ขอหยุดเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับ